สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับวัดกลางบางพระ หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ วัดหลวงพ่อสมหวัง อยู่อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นราวสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ที่มีอายุมากกว่า 200 ปี คำว่าวัดกลางบางพระ ก็มาจากการที่วัดตั้งอยู่ตรงกลาง ระหว่างวัดบางพระ กับวัดศรีมหาโพธิ์นั่นเอง จุดเด่นของวัดที่ทำให้คนทั่วประเทศรู้จัก ก็คือหลวงพ่อสมหวัง พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ปางมารวิชัย หน้าตักกว้างกว่า 15 เมตร สูงถึง 30 เมตร ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2524 ภายในองค์พระยังบรรจุพระพุทธรูปองค์เล็กจำนวน 99 องค์ และมวลสารศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล ชื่อหลวงพ่อสมหวังมาจากความเชื่อของชาวบ้าน หากผู้ใดมากราบไหว้บนบาน มักจะประสบความสำเร็จดังใจหวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน การค้าขาย หรือว่าครอบครัว จนกลายเป็นที่พึ่งทางใจของผู้คนอย่างมากมาย คนที่สมหวัง แล้วก็มักกลับมาแก้บนด้วยหัวหมู ไข่ต้ม ดอกไม้ธูปเทียน ที่ทำให้บรรยากาศของวัดเต็มไปด้วยความศรัทธา หากใครมีโอกาสมาเที่ยวนครปฐม อย่าลืมแวะมากราบไหว้หลวงพ่อ สมหวัง วัดกลางบางพระ เพื่อเป็นความสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วฝากติดตามช่องหนุ่มพาเที่ยวด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ